อ่ะสวัสดีครับทุกคน โน โอ้ อ่ะผมเจอตัวปัญหาหนึ่งตัวนะฮะ อ้าว สวิตช์กุญแจไม่ค่อยดีไหม อ้าว สวิตช์กุญแจเลยต่ำ หอมกรุ่นจากเตา <laughs> ควันดำมารีแมปมา เออ มันดังอยู่ไหนวะ ผมเอาตัวนี้ออกนะทุกคนผมเจอตัวปัญหาหนึ่งตัวผมก็เลยเอาออกมา เอ่อจะตำไว้ไหนวะ ดังตรงไหนวะ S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  หายแล้วนะที่มันดังแก้งแก้งแก้งตรงเนี้ย โอ้สภาพอากาศไหม มันดังอยู่ไหนวะตั้ม ลูกปืนตัวกลางผมแตกวะวะ ดังอยู่ตรงไหนวะ ตั้มเอาอันนั้นทิ้งลงมามึง ไอ้ไอ้นั่นเออทิ้งลงมา นี่ครับที่มันดังผมนึกว่าลูกปืนตัวนี้แตก ผมก็เลยเปิดดูโอ้เจอตัวปัญหา เทข้าวได้ไหมวะเนี่ย ต้องถอดท่อไหมนี่ ผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะจริงๆแล้วผมขับรถมาสิบกว่าปีก็จริงครับแต่ผมขับรถป้ายแดง นะครับผมขับรถป้ายแดงถอดด้ามมาเลยแล้วก็ดูแลรักษาครับเชื่อไหมทุกคนท่อนี้ผมยังไม่เคยถอดเลย ได้ได้ตั้ม
นาสิดังอยู่หม่องขอต่อ มีแต่เสียงไง
ตรงท่อนกลางนะ ข้างหลังนี่ดังบ่
ดังบ่ซ้ำดัง
โอ้โห
ขนาดมันคือมันช่วยเลยมันเผยอะไร
เนี่ย แต่ว่าถ้ามันดังแค่นี้ถ้าเวลาเขาเทเขามันก็เงียบพูดถึงอ่ะ อืม
คือไอ้สกรูมันมันกระโดด
เออ
เสียงคือยังไง บ่คันถอดถอดแต่ถอนนาฮะได้บ่
ครึ่งท่อนหน้า ตั้มบอกว่ามันดังอยู่ท่อนกลางครับ อันนี้เราถอดออกมาแล้วหนึ่งตัว ไม่ดังแล้วตัวเนี้ย มันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย จะมีประกับแบบนี้ นะครับแล้วก็น็อตเบอร์สิบสองนะทุกคน อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวรองตัวรองใต้ถุงใต้ถังตรงเนี้ย ก็เลย <laughs> ก็เลยแกะออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราต่อไปเราคงจะต้องถอดตู้ถอดตู้แหละงั้นอ่ะ เพราะว่าถังข้าวนี่ ดูไปแล้วน่าจะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก เดี๋ยวเราต้องถอดเช็คลูกปืนท่อนท่อนกลางครับตัวกลางนะครับเพราะตอนนี้เงียบดีอยู่ ดังแค่ตัวกลางน่าจะลูกปืนเก่าละน่าจะรอมันแตกละเดี๋ยวเราต้องถอดเปลี่ยนครับ อันนี้ เนาะ สกรูถอดออกต้องถอดออกให้หมดครับ เช็คเลยเช็คเลยไม่ได้ครับ โอ้โหผมเบื่อจริงเลยอากาศแบบเนี้ย ดูที่อื่นเป็นไหมทุกคน มันตกอ่ะ มันแค่แบบปล่อยๆอ่ะแต่มันทำงานไม่ได้อ่ะ แล้ว ลงรถผมไม่มีด้วยเลย ที่สำคัญที่จอดรถผมไม่มี โอ้ เอาไงกับฝนฟ้าอากาศดีทุกคน น่าเบื่อซะไม่มี เนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดมุ้งกีออกนะ จะถอดมุ้งกีออก เช็คลูกปืนนี่เลยครับถ้าคอดัง เช็คลูกปืนตัวเนี้ย ถอดปลาออกปุ๊บเช็คเลยครับถ้าหลวมเอาไปพอกซะนะครับไม่กี่บาทแล้วคอคุณจะเงียบนะครับบ่าลูกปืนมันหลวม แต่เนี่ยผมจะถอดทำอยู่แต่เนี่ยเขาพันเกลียวดันมาน่ะอู้ผมไม่ชอบเลย ไม่รู้มันจะใช้ได้หรือเปล่าต้องเอาไปลองดูก่อนครับถ้าพันคอก็ต้องรื้อนะ ต้องไปลองดูก่อนเผื่อเขาจะทำมาดีนะครับ <laughs> ไม่รู้อูไหนทำมาเนี่ย แต่ใบมีดเราก็ถือว่ายังแจ่มอยู่เลยยังดีอยู่นะครับไม่ต้องเปลี่ยน ใช้ได้เลยเช็คแค่ลูกปืนคันชักนะ ผมจะเอามุ้งกีไปถอดไว้ตรงไหนวะ ดูครับ เฉอะแฉะไปหมดครับ ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลย มันช่วงพายุเข้าอ่ะไม่รู้จะทำไง เหมือนจะแรงอีกนะเหมือนจะตกแรงได้อีกนะทุกคน เหมือนจะตกแรงได้อีก คือพรุ่งนี้มีงานเกี่ยวอ่ะวันนี้ต้องทำให้เสร็จอ่ะ โอ้ ตายละ แต่ส่วนที่เหลือก็ไม่น่ามีปัญหานะครับส่วนที่เหลือไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า เนี่ยมันแก้ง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 ผมนึกว่าลูกปืนแตก เจอหนึ่งตัวปัญหานะครับ ผมก็งงว่าเจ้าของเก่าเขาใช้มายังไงครับมันดังเขาไม่ถอดออกหรือไงหรือว่ายังไง แล้วทนใช้งี้เหรอ บ้าไปแล้ว เจ้าตั้มมัวแต่ขับรถไปบ้านน้าครับเราจะเกี่ยวคู่กันสองคันเลยปีนี้กับน้านะครับ เราจะทำตรงไหนก่อนดี มันพื้นที่มันไม่อำนวยครับก็เราเลยไม่รู้จะทำยังไงก่อนเนี่ยโอ้ดูครับฝนตก หน่อยปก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 เลยอะ ดูของ ยังไม่ได้รื้ออะไรเลยนะจุดแรกนะครับทุกคนจุดแรกเราก็เจอตัวปัญหาเจ้าปัญหา เจอแล้วหนึ่ง จะเริ่มยังไงก่อนไม่รู้เลยอ่ะ จะดึงถังอุ้มออกก็ไม่ได้ อากาศไม่อยากทำงานเลยอ่ะโอ้อะไรอย่างงี้ปะ ส่วนพวกตะกูนี้ยังดีหมดนะครับแต่ผมจะถอดออก ผมจะถอดเช็คลูกปืนหมดเลยครับ ผมจะแกะลูกปืนมาอัดจระบีหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ผมจะต้องพอกขามันใหม่ เพราะว่ามันเอียงแปดร้อยแปดสิบแปดองศาแล้วเห็นไหม มันจะกินขานี้ไปแล้วครับดูทุกคนดู มันสูตรไหนเนี่ย เดี๋ยวจะแกะออกครับ ตัวนี้น่าจะขากิ่วไปแล้วแหละ พอกใหม่ทำใหม่ เสร็จไหมวันนี้เอาทุกคน เหลือเช็คแค่สกรูครับเช็คสกรูเช็คคอแล้วก็ ถ่ายของเหลวจวดได้เลยอ่ะ ตู้นวดเอ้ย ตู้นวดก็ก็ถือว่ายังดูดีครับ สี่รอบยังไม่มีขาดเลยอ่ะ มีเบี้ยวตรงนี้นิดนึง ก็มีรอยเขาทำมาอยู่นะ ส่วนตะแกรงตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นตะแกรงกลมนะครับดูกลมเดี๋ยวจะไปซื้อวันนี้แหละ สายพานก็เนี่ยยังสภาพใช้งานได้เลย เห็นไหมดีทุกเส้น อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ